สัญญาณย้ำชัดบอกให้รู้ว่าเขาเสียใจที่เลิกกับคุณ หลายครั้งที่คู่รักต่างตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันไป มั่นใจได้ว่าผู้หญิงมักจะเป็นฝ่ายที่เสียใจและเจ็บมากกว่าผู้ชาย แต่ใครจะไปรู้ล่ะคะว่า ลึกๆแล้วหลังจากที่เลิกรากันไป อาจเป็นฝ่ายชายที่กลับมาเป็นฝ่ายรู้สึกผิดเอาทีหลัง ถ้าไม่ใช่ลองมาฟัง PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงข้อนี้กันค่ะ 1. เขาแอบสืบเรื่องราวต่างๆผ่านเพื่อนของคุณ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะจบไปแล้ว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเพื่อนของคุณจะเลิกติดต่อกับเขาด้วย ใครจะไปรู้ว่าลับหลังเพื่อนของคุณอาจจะยังฝากความห่วงใยและคอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของคุณอยู่เสมอ จนบางครั้งเจ้าเพื่อนตัวดีของคุณนั่นแหละค่ะ ที่เป็นฝ่ายบอกให้คุณรู้ตัวซะเอง 2. เขายังคงติดต่อคุณผ่านโซเชียล ในยุคปัจจุบันโลกโซเชียลเป็นช่องทางการติดต่อที่เข้าถึงง่ายและสะดวกรวดเร็ว ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเลิกกันด้วยความเข้าใจ เป็นเรื่องง่ายดายมากที่เขาจะส่งข้อความไลค์รูปหรือว่าฝากคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆถึงคุณ เหล่านี้เป็นสิ่งบอกให้คุณได้รู้ว่า อย่างน้อยเขาก็ไม่อยากให้คุณหายไปจากชีวิตเขา 3. เขาไม่ได้คบผู้หญิงคนไหนเลยหลังจากเลิกกับคุณ จบกันไปนาน อกหักจนเลิกอกหักกันก็แล้ว แต่แปลกที่ดูเหมือนว่าเขายังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักที ขณะเดียวกันเขาก็ดูเหมือนยังวนๆเวียนๆรอบชีวิตคุณอยู่ไม่ห่าง นั่นอาจเป็นไปได้ว่าเขาอาจเกิดความรู้สึกผิด และไม่แน่ว่าเขาเองอาจกำลังรอวันที่คุณพร้อมกลับไปพูดคุยกับเขาอยู่ 4. เขาพยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น มีหลายคู่รักที่ตัดสินใจเลิกกันเพราะทนนิสัยไม่ดีของอีกฝ่ายไม่ไหว แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะว่าพอเลิกกันไปเท่านั้นแหละ อะไรที่เคยไม่ดีก่อนหน้า ดูเหมือนว่าเขาพยายามที่จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น เปลี่ยนเป็นคนใหม่อย่างหน้ามือเป็นหลังมือ นั่นอาจเป็นเพราะว่าเขาอยากสื่อสารให้คุณได้รู้ว่าเขากำลังร้องขอให้คุณลองให้โอกาสเขาเป็นครั้งที่สอง ถ้ารักกันจริงจะมีการรีเทิร์นรักแล้วก็ลองพิจารณาและพูดคุยกันดูดีๆนะคะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ